จอไซส์ใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานและคุณภาพภาพที่คมชัดมากๆ LG Ultrafine UN880 เป็นอย่างไรไปชมครับ วันนี้อยู่กับจอ LG Ultrafine รุ่น UN880 นะครับ จอตัวนี้มีจุดเด่นหลากหลายประการนะครับ ผมขอพูดถึงข้อแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของขาแบบ C-cam นะครับ ขาแบบนี้คือขายังไงนะครับ ขาที่จำเป็นต้องวางหนีบกับโต๊ะ ข้อดีของมันก็คือการที่สามารถปรับสูงต่ำหมุนซ้ายขวา หรือจะควงสว่านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีของมันก็จะปรับให้เหมาะกับสรีระของผู้ใช้ที่แตกต่างกัน ซึ่งจอทั่วไปส่วนใหญ่มันวางตั้งปกติเต็มที่กับหมุนซ้ายขวายกสูงต่ำได้เล็กน้อยนะครับ แต่ตัวนี้สามารถปรับแต่งได้เยอะ ข้อจำกัดของขาแบบ C-cam นะครับ ก็คือเรื่องของตัวโต๊ะที่ต้องมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ อย่างโต๊ะไม้ตัวนี้สามารถติดตั้งได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเพื่อนๆใช้กับโต๊ะที่เป็นมี partition กั้นด้านหลัง โต๊ะที่เป็นกระจก โต๊ะที่เป็นไม้อัดแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ที่ไม่มีความแข็งแรงเนี่ย ขาตัวนี้อาจจะติดตั้งได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ หรือติดตั้งได้ แต่ว่าโต๊ะอาจจะหักหรืออาจจะยวบได้ในอนาคตครับ จุดเด่นต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของสายเชื่อมต่อที่เป็นสายแบบ USB Type C นะครับ ข้อดีของมันก็คือการเชื่อมต่อสายเส้นเดียวสามารถแสดงผลก็ได้ สามารถต่อเป็นฮับก็ได้นะ เพราะข้างหลังมีพอร์ต USB Type A ให้สามารถต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดด้วยสาย USB เส้นเดียวได้ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีสาย USB-C นะครับ ตัวจอเนี่ยก็ยังมีทั้งพอร์ต HDMI แล้วก็ Display Port ให้เชื่อมต่อได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของจอตัวนี้สายเส้นเดียวจบครบทุกความต้องการครับ จุดเด่นประการต่อมานะครับก็คือเรื่องของลำโพงที่อยู่ภายในจอนะครับ โดยลำโพงตัวนี้เสียงดังมากๆนะครับ แต่ก็เป็นได้แค่เสียงดังนะครับ อาจจะไม่มีเรื่องของทุ้มเบสมิติของเสียงมากมายนะครับ แต่มันดีกว่าเสียงลำโพงของโน้ตบุ๊กทั่วๆไปแน่นอนทำให้ตัวนี้เราสามารถต่อปุ๊บสามารถใช้ลำโพงของตัวเครื่องได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับแต่งเสียงนะครับ ที่เราสามารถกดเพิ่มลดเสียงได้ตรงนี้เลยนะครับ คือสามารถกดปุ่มจอยสติ๊กเนี่ยซ้ายขวาเพื่อเพิ่มลดเสียงหรือกระทั่ง mute เสียงเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันดูน่าสนใจตรงไหนนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันนี้ถ้าเป็นจอทั่วๆไปจออื่นเนี่ยเราต้องกดปุ่มเมนูซับซ้อนเพื่อจะปรับเสียง บางทีการปรับเสียงบนคอมอาจจะง่ายกว่านะแต่ตัวนี้เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ข้อดีอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเราต้องการประชุมสายพูดคุยกับคนอื่นบางทีเปิดลำโพงดังอยู่เราก็สามารถกดตัวนี้นะครับ เพื่อมิวเสียงได้เลยนะครับ มันก็เพิ่มความสะดวกในการใช้งานในส่วนของลำโพงที่อยู่บนจอภาพตัวนี้ มาดูในส่วนของเมนูนะครับ ปุ่มจะเป็นปุ่มแบบจอยสติ๊กสามารถกดตรงกลางเพื่อสั่งงานต่างๆได้นะครับ power off ปรับ input ต่างๆ picture by picture นะครับ หรือถ้าเรากด ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มลดเสียงของตัวหน้าจอนะครับ สามารถกดล่างเพิ่ม mute เสียงได้ แล้วก็ขึ้นมาเป็น unmute ได้นะครับ นอกจากนั้นเมนู setting อื่นๆนะครับ จะอยู่ในหมวดของ setting ทั้งหมดครับ เมนูแรกจะเป็น quick setting ครับ เป็นพวก brightness นะครับ contrast ต่างๆ แล้วก็มี Wave Max Audio นะครับ เผื่อบางทีเราอยากปรับเรื่องของเสียงที่ดังขึ้นนะครับ อันนี้เป็น quick setting นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว input นะครับ เราสามารถเลือก source input ได้ว่าเป็น USB Type C Display Port HDMI 1 หรือ HDMI 2 นะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ แล้วก็ตัวเรื่องของปรับสเกลหน้าจอครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของหมวดสีนะครับ จะมี sRGB DCI-P3 นะครับ เน้นเรื่องของ HDR เรื่องของ Cinema นี้แล้วแต่การใช้งานนะครับ ถ้าดูหนังก็จะปรับโหมด Cinema ก็ได้นะครับ เน้นใช้งานเรื่องของกราฟิกต่างๆ ก็จะเน้นเรื่องของ sRGB DCI-P3 ได้ครับ อันนี้ก็เรื่องของปรับสีนะครับ แดงเขียวน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ปกติ Picture Reset อันนี้ก็ Reset ตามตั้งค่าต่างๆนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ Sound นะครับ เรื่องของเสียง ก็ปรับ Volume ต่างๆ นี้เมนูคล้ายๆกับตัวเมนูหลักนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ General การตั้งค่าทั่วไปภาษาต่างๆนะครับ แน่นอนครับ มีทุกภาษายกเว้นภาษาไทย แล้วก็ Deep Sleep Mode นะครับ ก็คือจอปิดอัตโนมัติ Power LED ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกติการตั้งค่าหน้าจอทั่วๆไปนะครับ แต่คนน่าจะสงสัยกันแล้วนะครับว่าจอตัวนี้ราคาเท่าไหร่ จอตัวนี้ราคาอยู่ที่ 25,900 บาทครับ ในส่วนของสเปคจอภาพตัวนี้นะครับ ตามสเปคอาจจะเขียนว่า 32 นิ้ว แต่ว่าสเกลจริงๆ มันจะเป็น 31.5 นิ้วแบบ 16:9 นะครับ ความละเอียด 4K Ultra HD รองรับ HDR10 AMD FreeSync นะครับ และค่าสีของ DCI-P3 เนี่ย จอภาพตัวนี้การันตีอยู่ที่ 95% DCI-P3 นะครับ โดยดีไซน์จอนะครับจะเป็นจอไร้ขอบ 3 ด้าน ดีไซน์แบบมินิมอลนะครับ ผมว่ามันเหมาะกับสำหรับสายทำงานที่ต้องการจอภาพที่ไม่ต้องการดีไซน์สวยหรูอะไรครับ เน้นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเป็นหลัก ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ขาแบบ Ergo หลายคนอาจจะสงสัยกันว่ามันติดตั้งยุ่งยากหรือเปล่า ตัวนี้จะติดตั้งได้ง่าย ๆ โดยที่ต้องมีไขควงด้วยครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนนะครับว่าต้องมีไขควง เพราะว่าจอแบบ C-Cam หลาย ๆ รุ่นเนี่ยมันจะออกแบบให้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แต่ตัวนี้จะมีเรื่องของน็อตที่ต้องไขเพื่อติดตั้งปรับระดับให้เหมาะสมกับตัวความหนาของโต๊ะนะครับ แต่ว่าพอเราไขเสร็จแล้วหนีบตัวขาตั้งแล้วก็หมุนนิดนึงนะครับ รวมไปถึงการจัดสายต่างๆนะครับ และยกจอมาวางเนี่ยก็พร้อมใช้งานการปรับสามารถปรับแต่งได้ง่ายและสะดวกมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของมันนะครับ ต้องมีไขควง แต่การติดตั้งต่างๆ ก็ไม่ยุ่งยากจนเกินไปครับ มาถึง feeling การใช้งานนะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจอมันมีขนาดใหญ่ทำให้ต้องใช้พื้นที่ในการจัดวางพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวโต๊ะต้องหนาพอสมควรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถติดตั้งขาตัว C-Cam ได้นะครับ เพราะว่าตัวจอเองเนี่ยมีน้ำหนักพอสมควร แต่เมื่อติดตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ การปรับหน้าจอสามารถทำได้สะดวกและง่ายมากๆ สามารถยกสูงต่ำได้หมุนซ้ายขวา หรือเราจะพลิกหมุนฝั่งไปอีกด้านหนึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้สำหรับการปรับแต่งหน้าจอผมยกให้ 100% เลยนะครับที่สามารถปรับแต่งได้เนี่ยผมชอบมากๆตรงนี้ ในส่วนของตัวจอคุณภาพของสีจอแล้วกันนะครับคุณภาพของสีจอโดยผลทดสอบขอบเขตสีนะครับอยู่ที่ 100% sRGB 79% NTSC 84% Adobe RGB และ 89% DCI-P3 นะครับแม้สเปคของการทดสอบจริงอาจจะไม่ได้เที่ยงตรงกับตามสเปคที่ทาง LG ระบุนะครับแต่ผมก็ให้เรื่องของขอบเขตสีเนี่ยที่ให้ความเที่ยงตรงใกล้เคียงกันมากและเมื่อพูดถึงการใช้งานเรื่องของการแต่งภาพดูหนังฟังเพลงต่างๆผมว่าเป็นจอที่สีตรงดีรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับในส่วนของการดูหนังการเล่นเกมนะครับจอใหญ่สะใจเล่นเกมดูหนังได้สบายตาแต่จอภาพตัวนี้เขามีการเคลือบไว้เพื่อลดแสงสะท้อนนะครับทำให้สีสันอาจจะไม่สดใสเหมือนจอ IPS ที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมนะครับสามารถเล่นเกมได้ไหมเล่นได้ครับแต่แค่สีมันไม่สดรวมไปถึงการดูหนังก็อาจจะสีไม่สดนะครับแต่ว่ามันก็สามารถตอบสนองการดูหนังการเล่นเกมได้ดีประมาณหนึ่งนะที่สำคัญคือจอตัวนี้มี AMD FreeSync นะครับมันก็เรื่องของลดการฉีกของภาพได้เป็นอย่างดีครับสรุปส่งท้ายสำหรับจอ LG Ultrafine UN880 ตัวนี้นะครับจุดเด่นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของขาที่เป็น C-cam ที่สามารถติดตั้งได้ง่ายปรับแต่งได้เยอะนะครับแต่ว่าตัวขา C-cam เองก็มีข้อจำกัดเรื่องของตัววัสดุของโต๊ะเรื่องของ partition ด้านหลังนะครับถ้ามีขวางอยู่ก็อาจจะติดตั้งได้ไม่สะดวกนักแต่ว่าถ้าเมื่อมีโต๊ะรองรับติดตั้งง่าย ยกปรับสูงต่ำหมุนซ้ายขวาสะดวกมากๆนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น USB Type C เส้นเดียวจบนะครับสามารถต่อทั้งโน้ตบุ๊ก PC ได้นะครับหรือถ้าไม่มี USB Type C เราก็สามารถต่อผ่าน HDMI DisplayPort ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็สะดวกมากๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของลำโพงในตัวที่เสียงดังมากๆนะครับแม้จะแห้งไปสักนิดนึงแต่สำหรับผมก็คือว่าโอเคในการฟังเพลงดูหนังต่างๆนะครับและตัวหน้าจอเองก็มีปุ่มจอยสติ๊กที่สามารถเพิ่มลดเสียงได้ด้วยความรวดเร็วนะครับต่างจากจอภาพตัวอื่นที่ต้องเข้าไปปรับแต่งซับซ้อนแต่ตัวนี้สามารถปรับแต่งได้ที่หน้าจอเลยและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ panel หน้าจอที่ออกแบบมาเพื่อ graphic designer รวมไปถึงผู้ที่ใช้งานซึ่งต้องการสีภาพเนี่ยที่มีความเที่ยงตรงสูงรวมไปถึงการใช้งานด้านตัดต่อและอื่นที่เน้นเรื่องของจอใหญ่ความละเอียดสูงจอตัวนี้สามารถตอบสนองได้เป็นอย่างดีทั้งหมดนี้ในราคา 25,900 บาทพร้อมการรับประกัน 3 ปีเต็มจากทาง LG นะครับใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดต่างๆใน description ได้นะครับผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน NotebookSPEC ด้วยนะครับแต่อยู่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ